ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาเบิ่ง ชมบรรยากาศครับพี่น้อง พาชม ลูกไส้ครับพี่น้อง เพิ่นไปแล้วว่าเพิ่นแต่งตัวอยู่ว่างหันนี่ ออกไปแล้วครับพี่น้องเตรียมขึ้นเวทีครับพี่น้อง เตรียมขึ้นเวทีบ่รู้ว่าขึ้นด้านไหนครับพี่น้อง กำลังเตรียมตัวครับจะขึ้น รอเปิดครับเพลงแรกครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทำการเปิดงานอยู่ครับพี่น้อง อีกสักครู่หนึ่งครับก็จะขึ้น นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง
ครับ เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่าน
กำลังเตรียมตัวขึ้นโชว์ เปิดเพลงแรกครับพี่น้อง
ซึ่งวันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่มาก่อนนะครับ มีท่านศัสนีอำเภอประโคนชัยครับ ครับ ท่านปศุสัตว์อำเภอประโคนชัยครับ ครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอประโคนชัยครับ
ลูกชายกำลังเตรียมตัวอยู่ด้านในครับพี่น้อง
ครับ ตามลำดับเลยนะท่านกำนัน ท่านรองผู้กำกับนะครับสมโพธินะครับแทนท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรประโคนชัย นะครับ
ลูกสาว
ท่านเกษตรอำเภอประโคนชัยครับ
น้องแบมออกมาแล้วครับพี่น้องเตรียมตัวเหมือนกันครับพี่น้อง
ท่านผู้ช่วยที่ดินอำเภอประโคนชัยครับ ท่าน ท่านปลัดอำเภอประโคนชัยครับ แล้วก็ท่าน
พ่อ
กำนันกลกิจ สุประโคนครับท่านกำนันตำบลสี่เหลี่ยมครับ
เนี่ยลูกชายย่างออกมาแล้วครับ
ท่านสราวุธสุประโคนครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสี่เหลี่ยมนะครับท่าน กำนัน ธีรพันธ์
จับไปดี
เล็กประโคนท่านกำนันตำบลแสลงโทนครับ ข้างเคียงคงจะมากันเยอะนะครับ แล้วก็ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้อง
ฮะ
สมาชิกอสนะครับชลบ
สวยเนาะ
นะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อะไร
นี่ครับลูกชายเตรียมตัวขึ้นโชว์ครับพี่น้อง
อบตสี่เหลี่ยมทุกท่านนะครับ ก็ ขอ
ออดิชั่นครับ
นี่มาออดิชั่น
เรียนท่าน
ออ
ครับ
คณะกรรมการผู้จัดงาน
ดิชั่น
พระเอกน้อยมานะ
ในวันนี้นะครับ
คือ
แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟน
หัว เตรียมตัวขึ้นเวทีครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทุกท่านนะครับผมนายดำรงศักดิ์นาคีสังนะครับนายอำเภอประโคนชัย
ข้อมูลก้มซืนมอบให้กับ พี FC หน้าเวทีแน่นอนครับเจอกันแน่นอนนะครับกับน้องมานะทุกวันกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็ในฐานะเขย สี่เหลี่ยมนะครับ วันนี้รู้สึก
ศิลปินมากมาย
เป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในการเปิดการแสดง
นะครับแดนเซอร์เต็มวง มีแต่ความม่วนความซื่นหลายพี่น้องเบิ่งแล้วบ่มีความโศกความเศร้า
ดนตรีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่เป็น
แม่น
FC ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องในพื้นที่ประโคนชัยอำเภอข้างเคียงแล้วก็ FC ของสาวน้อยเพชร
อันตั้งแต่ปีไก่ไว้แล้วยังไม่ได้เข้าช่องอัน ช่องพอด
แต่ปีไก่ไปเลยพ่อเป็นแต่ยุ่โดนโดนตั้งแต่ปีไก่
บ้านแพงทุกท่าน ที่มาในพื้นที่ของอำเภอประโคนชัยในวันนี้นะครับ
แล้วบ่
<laughs>
การจัดงานในวันนี้ผมได้รับ
ค่อยถ่ายคลิป
อันเอื้อยอันเอื้อยผู้สวยๆนั่นก็มายืนอยู่ใกล้ๆอัน
ทราบจากท่านกำนันตำบลสี่เหลี่ยม ว่า ผู้จัดนะครับในคณะกรรมการผู้จัดเนี่ยตั้งใจ
ยืนจังไหนแม่คลิปของเขา1 วัน100,000 วิว
ที่จะจัด
เออ
จะเข้า 200,000 300,000 วิวแล้วเขาจะมายืนกับเราได้ยังไง
แสดงดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย รวม
ธรรมดาที่ไหน
เขาดังเขายังได้น่ะเขาว่า
เออ
แต่รายได้เป็น
สู่ได้น่ะ
เขา
กอง
ลงคลิปเดียวใช่ไหมแต่ละวันนะเออคน
ว่าค่าตัวขึ้นแล้วเด้ว่าเป็นคนกลางเต็นท์ที่มีกระแสเพิ่นว่า
แข่งขันฟุตบอล ส่งเสริมกีฬาในพื้นที่
เฮ็ดจังได
นะครับของตำบลสี่เหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่าน
มาไล่โดนพ่อคู่มือเขาแค่
เสียสละซื้อบัตรเข้ามาชมในวันนี้หากค่าใช้จ่ายแล้วจะเป็นกองทุนใน
เด็ก เด็ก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 
ไม่ไง
การส่งเสริมการแข่งขันกีฬา
ยายหยุด
อันเดอร์บ่ครับ
เรื่องสุขภาพให้กับพี่น้องชาวอำเภอประโคนชัย
ไปแม่นักร้อง
ต้องขออนุญาตตบมือให้ทุกท่านด้วยนะครับ
นักร้องไปถ่ายรูปกับเพื่อน
ครับเพราะฉะนั้น มาคนหนึ่งก็ซื้อ2 บัตรได้นะครับ
เฮาอีหยังเต้น
เป็นการสนับสนุนนะครับ
มือละ 500เฉพาะเงินไหนมาลงมาลาย
หรือ ก็ช่วยนะครับช่วยเหลือทางคณะกรรมการบริจาคเพื่อเข้ามาได้
แต่เอายังไปสู่เฉพาะแต่มาซาถ่ายคลิปซื่อ
เออ <laughs> เอา
ในโอกาสที่จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลของตำบลสี่เหลี่ยม
ถ่ายคลิปธรรมดาธรรมดา คนมาจ้างงานอีกแล้ว
ใช่จ้างงาน
นะครับ ก็
จ้างทุกวันเลยเนาะเมื่อวานก็จ้างวันนี้ก็จ้าง
ต้อง ในการจัดงานในวันนี้ก็ต้องขอชื่นชม
ของเราใช่ไหม
จ้างทุกวันเลยตั้งแต่เล่นมา
ทาง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
วงใหญ่
วงใหญ่
สี่เหลี่ยมท่านกำนันตำบลสี่เหลี่ยม
สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จ้างทุกวัน
ฝ่ายปกครองนะครับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านรวมถึง ผู้ที่มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในวันนี้ได้
เพิ่นมักเลย ตัวเต็มที่
แมนครับ
รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจภูธรประโคนชัย
ขอเบิกเงินแน่ บ่ได้
ดูความเรียบร้อยความปลอดภัยให้กับทุกท่าน
ว่าเมียซ้ำนั่น บอกจังไดก็ตามนั่น
ตั้งแต่หน้างานและก็ตลอดงานในวันนี้
คือว่าบ่ให้เฮาเบิกเอาคือว่าบ่ได้ว่า โอ้ตาย เจ้าบอกว่าจังได๋จะเอาว่าเอา
ขอบคุณฝ่ายปกครอง
ได้
บ่เปิดวงแม่นบ่
กรป
ได้ ได้เบิกจังไดระดับเจบิวตี้
นะครับแล้วก็ อพปร
<laughs> เออ นั่นแหละเวลาปิดวงเทื่อเดียว
ความสุขความปลอดภัยกับพี่น้องในวันนี้
ปิดวงยังเอาเด้อ ปิดวงยังสิเอา
เออ คำใดคำนั้นแม่นบ่
เพราะว่าปิดวงก็จังเอา
ต้องคำใดคำนั้น
แยกไว้ให้
ลบคำไว้ได้บ่
บ่ได้ นี่มีหลักฐานมีพยานพร้อม
หลักฐานอยู่ไส
นี่
วันที่ 3 นี่ก็จะลางานเพิ่นดี ลางานเพิ่นหา
ลาผู้ใดจ้าง จ้างผู้ใดเฮ็ดต่อ
จ้างพี่ตอน
บ่
จ้างพี่ตอนทำต่อ
ซ้ำว่าเป็นนายห้างเด้ มีธุรกิจคือกางเต็นท์นี่ คือมอบหน้าที่ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ด แล้วของกันรับกันกำไร รับอันนี้ จ้างหัวเลย จ้างเขาแบ่งออกอีกได้แม่เอ้ย ความคิดแล้วนั่นนี่ แล้วแม่ว่าเราฉลาด เอาหลายๆ เต็นท์แล้วให้คนอื่นเฮ็ดนำ บางคือบ่ได้สั่งผู้ใดเฮ็ดผู้นี้เฮ็ด
เราดูกัน
มือละสี่ค่ะ
อย่างเรียบร้อย
ซอย
มีความสุข ไม่เกิด
หัวดี
ผมให้
หัวดีอย่างจะซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่
สอดแจ้งเลยครับ
ใส่เขาซื้อน้ำซื้อนั่นนี่เขากิน บ่ได้ให้เงินเราซื้อให้เขากิน
แม่มีจุดพลุบ่นี่ มีจุดพลุบ่นี่ เฮ้ย
<laughs>
อีหลีเหรอ
วงดนตรีหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือบ่มี
นะ
แบบมันบางครั้งมันก็ซื้อมา
ณ บัดนี้ครับ
ถ้าจุดเด่น
ขอบคุณครับ
ถ้าจุดมันก็สวยดีมันปล่อย
ไปว่า
กำลังเตรียมตัวครับพี่น้อง เตรียมตัวขึ้น
มื้อนี้ทุ่งนากว้างเนาะ ไปแต่ไปหานางเล่นนางชมทุ่งนา
น่า เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
มันมื้อนั้นบ่เห็นเพิ่นจ้า
แม่แล้วหน้าละเปลี่ยนบ่แม่ แล้วไปอันฉีดอันนั้นมา
ฉีดหยัง
ฟิลเลอร์
ป้า
ตรงนี้เห็นว่าแต่ก่อนมันจะปูเป็นมาเสมอเดี๋ยวเปลี่ยน
เดี๋ยว
คือแน่แท้
เดี๋ยวต้องไปเฮ็ดมั่งแล้ว
ที่จริงว่าจะฉีดลดกล้ามเด้ จะฉีดได้จังได๋ เปียกลังอยู่อันนี้
ไหลลงมา
อะไรอันนี้
อันนี้ฟิลเลอร์มันบด
มันบ่แม่น
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มีโอกาสเดี๋ยวบอลจะมาถ่ายให้ชมเรื่อยๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ